ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ วิทย์สรุปง่าย รายการที่จะช่วยให้คุณเข้าใจวิทยาศาสตร์ได้ง่ายขึ้น และเหมาะสำหรับนักเรียนที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าม.1 วันนี้เรามาถึงตอนที่ 8 กันแล้ว ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับโครงสร้างของพืชส่วนของราก รากเป็นส่วนสำคัญของพืชที่ทำหน้าที่หลายอย่าง วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดของรากแต่ละแบบและหน้าที่ของมันในพืชมาดูกันว่ารากมีความสำคัญอย่างไรและแต่ละแบบมีตัวอย่างอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่รากซึ่งเป็นส่วนของพืชที่มีความสำคัญมาก หน้าที่ของรากไม่เพียงแต่ยึดลำต้นให้มั่นคงแต่ยังช่วยดูดซึมน้ำและแร่ธาตุจากดินและในบางกรณียังสะสมอาหารอีกด้วย เราสามารถแบ่งรากพืชออกเป็น 4 แบบหลักๆ ดังนี้ 1. รากแก้ว ลักษณะ รากแก้วเป็นรากหลักที่มีขนาดใหญ่และแข็งแรงมีลักษณะโคนใหญ่และปลายเรียวมักพบบ่อยในพืชใบเลี้ยงคู่ หน้าที่ รากแก้วทำหน้าที่ในการยึดลำต้นของพืชให้มั่นคงและช่วยในการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุจากดิน ตัวอย่าง พืชที่มีรากแก้วได้แก่มะม่วงขนุนและทุเรียน 2. รากแขนง ลักษณะ รากแขนงเป็นระบบ รากที่มีรากขนาดเล็กหลายเส้นแผ่กระจายออกไปในดินมักพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว หน้าที่ รากแขนงช่วยยึดลำต้นของพืชให้มั่นคงและเพิ่มพื้นที่ในการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุจากดิน ตัวอย่าง พืชที่มีรากแขนงได้แก่ข้าวโพดข้าวและหญ้า 3. รากขนอ่อน ลักษณะ รากขนอ่อนเป็นรากขนาดเล็กที่แตกออกมาจากรากแขนงมีลักษณะเป็นเส้นเล็กๆจำนวนมาก หน้าที่ รากขนอ่อนทำหน้าที่ในการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุจากดินเข้าสู่ระบบรากของพืช ตัวอย่าง รากขนอ่อนพบได้ในพืชทุกชนิดเช่นมะเขือเทศและพืชตระกูลถั่ว 4. รากวิสามัญ รากวิสามัญเป็นรากที่มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงและแบ่งออกเป็น 5 แบบย่อยดังนี้ 4.1 รากยึดลำต้น รากประเภทนี้มีหน้าที่ยึดลำต้นของพืชให้มั่นคงบนพื้นผิวที่ไม่ใช่ดินเช่นพลูด่างพริกไทยและกล้วยไม้ 4.2 รากสะสมอาหาร รากเหล่านี้สะสมอาหารในรูปของแป้งและน้ำตาลทำให้พืชสามารถใช้ในช่วงที่ขาดแคลนอาหารเช่นมันเทศ และมันสำปะหลัง 4.3 รากหายใจ รากหายใจมีหน้าที่ช่วยให้พืชหายใจได้ในสภาพแวดล้อมที่มีน้ำมากเช่นแสมซึ่งพบได้ในพื้นที่น้ำท่วมขัง 4.4 รากสังเคราะห์แสง รากประเภทนี้สามารถสังเคราะห์แสงได้เช่นเดียวกับใบพืชเช่นไทรที่มีรากออกมาจากลำต้นและสามารถรับแสงแดดได้ 4.5 รากค้ำจุน รากค้ำจุนช่วยค้ำจุนลำต้นให้มั่นคงในดินที่ไม่แข็งแรงเช่นโกงกางอ้อยและข้าวโพด การเข้าใจโครงสร้างและหน้าที่ของรากในพืชเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะรากมีบทบาทสำคัญในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของพืชทำให้พืชสามารถยึดตัวเองอยู่ในดินดูดซึมน้ำและสารอาหาร และในบางกรณียังช่วยสะสมอาหารหรือทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงอื่นๆ อีกด้วย สรุปแล้วรากเป็นส่วนสำคัญของพืชที่มีความหลากหลายในการทำหน้าที่และโครงสร้าง การเข้าใจประเภทและหน้าที่ของรากจะช่วยให้เรามองเห็นความซับซ้อนและความมหัศจรรย์ของพืชได้ดียิ่งขึ้น อย่าลืมกลับมาพบกันในพอดแคสต์วิทย์สรุปง่าย ตอนต่อไปที่เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจและมีประโยชน์อีกมากมาย ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเรา และถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรู้จักได้ฟังกันด้วยนะขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่